เด็กที่สามารถควบคุมสภาพอากาศในพื้นที่เล็กๆได้ เรื่องราวของเด็กชายผู้ค้นพบพลังวิเศษที่สามารถคุมสภาพอากาศในบริเวณใกล้เคียงได้ แต่พลังนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และความลับที่ต้องปกป้อง วันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ หมู่บ้านสายธาราเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจีผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีพเด็กชายคนหนึ่งชื่อฝนเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านแห่งนี้ ฝนเป็นเด็กชายวัยสิบขวบ ร่าเริงแจ่มใสผมสีดำขลับ ดวงตาเป็นประกาย ใบหน้าเกลี้ยงเกลาอมชมพูระเรื่อ ฝนมักจะเว่นไปทั่วหมู่บ้าน คลุกคลีอยู่กับเพื่อนฝูงชอบปีนป่ายต้นไม้ และกระโดดลงเล่นณลำธารใสไหลเย็น ฝนเป็นที่รักทุกคนในหมู่บ้าน เพราะเขามักจะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยคุณเก็บผัก หรือช่วยคุณลุงซ่อมหลังคาบ้าน ฝนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในหมู่บ้านสายธาราแห่งนี้ เขาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาลในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจวันนั้นเป็นวันศุกร์ ท้องฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้าเมฆดำทะมึนปกคลุมไปทั่วแสงแดดส่องลอดลงมาไม่ได้อากาศอ้าววอบผิดปกติ ชาวบ้านต่างพากันพูดว่าวันนี้ฝนจะตกหนัก และแล้วก็เป็นจริงในช่วงบ่ายแก่ๆ พายุฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลือหูมตา ลมพัดแรงจนไม้เอ็นลู่ไปตามทิศทางของลม ฝนตกลงมาอย่างหนักจนมองอะไรไม่เห็น น้ำในลำธารเริ่มเอ่อล้นตลิ่ง ชาวบ้านต่างพากันหลบฝนอยู่ในบ้านเรือนของตนเองด้วยความหวาดกลัว ฝนเองก็หลบฝนอยู่ในบ้านเช่นกัน แต่เขากลับรู้สึกแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่รู้สึกกลัวเหมือนคนอื่นๆในหมู่บ้าน แต่กลับรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่กำลังพลุ่งพล่านอยู่ในร่างกายของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ มือของเขาเริ่มสั่นเทา และเขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังร้อนระอุ ฝนเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปข้างนอก เขาเห็นสายฝนที่กำลังตกลงมาอย่างหนักหน่วง และเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมมันได้ เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่เขามั่นใจว่าเขาสามารถหยุดฝนได้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฝนจึงลองยื่นมือออกหน้าต่าง เขาหลับตาลงและตั้งสมาธิ เขานึกภาพฝนที่กำลังหยุดตก นึกภาพฟ้าที่สดใส นึกภาพแสงแดดที่ส่องลงมา และทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ฝนที่กำลังตกลงมาอย่างหนักหน่วงเริ่มเบาลงทีละน้อยๆ ลมที่พัดแรงเริ่มสงบลง และในที่สุดฝนก็หยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิดออกแสงแดดส่องลอดเมฆลงมา และหมู่บ้านสายธาราก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ฝนลืมตาขึ้นมองไปรอบๆ ด้วยความตกตะลึง เขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาเพิ่งค้นพบว่าเขามีพลังวิเศษ พลังที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ พลังที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและคนในหมู่บ้านไปตลอดกาล พลังที่ควบคุมไม่ได้ ฝนกำมือแน่นพยายามรวบรวมพลังที่วุ่นวายในตัว พลังที่เหมือนสายฟ้าฟาดในฤดูร้อน พลังที่เย็นเยือกเหมือนหิมะดูฝน พลังที่เขาได้รับมาตั้งแต่จำความได้ พลังแห่งสภาพอากาศที่ผูกพันกับตัวเขาอย่างแยกไม่ออก เขาหลับตาลง นึกถึงคำสอนของแม่ นึกถึงความสงบของสายลม นึกถึงความอ่อนโยนของสายฝน นึกถึงความอุ่นของแสงแดด แต่ความสงบที่เขาพยายามสร้าง กลับถูกแทนที่ด้วยความวุ่นวายความร้อนเย็นปะปนกันจนปั่นป่วนไปหมด วันนี้ฝนตั้งใจจะฝึกควบคุมพลังของตัวเองอย่างจริงจัง หลังจากที่พลังของเขาเริ่มแผงฤทธิ์สร้างความปั่นป่วนให้กับหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเขาอีกแล้ว เขาเดินยังลานฝึกที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นลานกว้างที่ใช้สำหรับฝึกฝนวิชาต่างๆของคนในหมู่บ้าน แต่ในวันนี้ ลานฝึกแห่งนี้กลายเป็นสนามทดลองพลังของฝน เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเริ่มรวบรวมพลังอีกครั้งจงสงบ จงอ่อนโยน จงอบอุ่น เขาพึมพำกับตัวเองซ้ำๆ พลังในตัวเริ่มตอบสนองต่อคำสั่งของเขา มันเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆ แต่เพียงไม่นาน กลุ่มก้อนพลังนั้นก็เริ่มสั่นคลอนและกระจายออกไป ฝนรู้สึกถึงความร้อนวูบวาบในร่างกาย ตามด้วยความเย็นเยือกที่กัดกินกระดูก เขาพยายามควบคุมมันอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลพลังงานที่ควบคุมไม่ได้ เริ่มไหลบ่าออกมาจากตัวเขา ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าเหนือลานฝึกก็เริ่มแปรปรวน เมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยเกล็ดหิมะโปรยปรายลงมา แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางฤดูร้อนก็ตาม ชาวบ้านที่กำลังทำทำงานอยู่ในไร่นาต่างตกตะลึงพวกเขาไม่เคยเห็นหิมะตกในหน้าร้อนมาก่อน ในขณะที่หิมะยังคงตกมาต่อเนื่องแสงแดดเจิดจ้าก็สาดส่องลงมาอย่างไม่เกรงใจ ทำให้เกิดภาพที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ฝนยืนตัวแข็งทื่อมองดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกผิด เพราะเขาไม่สามารถควบคุมพลังของตัว เอเลยชาวบ้านเริ่มโกลาหลพวกเขาวิ่งหาที่หลบภัยจากหิมะและแสงแดด ฝนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบลายกำลังถล่มทลายลง มาเขาอยากจะหยุดทุกอย่าง อยากแก้ไขสิ่งที่เขาทำ แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้เลย พลังในตัวพุ่งพล่าน และควบคุมไม่ได้ฝนทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเกลียดตัวเองที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน เขาเกลียดพลังที่อยู่ในตัวเขา พลังที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ฉันมันตัวปัญหา เขาพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่วเบา เขารู้สึกโดและสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้หรือไม่ เขาไม่รู้ว่าชาวบ้านจะให้อภัยเขาหรือไม่ คุณยายผู้รู้ความลับ ฝนเดินลากขาเข้าไปในบ้านของคุณยายสายทองด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง เมื่อวานนี้เขาเผลอทำให้พายุลูกเห็บหล่นใส่สวนผักของป้าสมรนจนเสียหายยับเยิน คำด่าทอที่ได้ยินยังคงก้องอยู่ในหัว เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับพลังประหลาดนี้อีกต่อไป คุณยายสายทองเป็นผู้เฒ่าที่ชาวบ้านเขานับถือด้วยวัยเกือบ แปดสิบ ปี ยายมีรอยย่นบนใบหน้าเหมือนแผนที่ชีวิต ดวงตาของยายลึก ซึ้งและเต็มไปด้วยความเมตตา ฝนเคยเห็นยายช่วยเหลือคนมากมายทั้งปลอบโยนคนที่เสียใจแบ่งปันอาหารให้คนที่อดอยาก และให้คำแนะนำแก่คนที่กำลังหลงทาง เขาหวังว่ายายจะช่วยเขาได้บ้างยายครับ ผมผมทำให้เกิดเรื่องใหญ่อีกแล้ว ฝนพูดเสียงสั่นเครือน้ำตาคลอเบ้าคุณยายสายทองอย่างใจดี ลูบศีรษะฝนเบาๆ เข้ามานั่งก่อนเถอะหนู แล้วค่อยๆเล่าให้ยายฟัง ฝนนั่งลงบนเก้าอี้หวายข้างๆยาย เล่าเรื่องพลังควบคุมสภาพอากาศของตัวเอง ตั้งแต่ต้นจนจบ เล่าถึงความตื่นเต้นในช่วงแรก เล่าถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเล่า ถึงความกลัวที่กัดกินหัวใจ ยายสายทองฟังอย่างตั้งใจไม่ขัดจังหวะ ปล่อยให้ฝนระบายทุกอย่างออกมา เมื่อฝนเล่าจบยายสายทองก็ถอนหายใจเบาๆ ยายรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ยายพูดเสียงแผ่วเบารู้ว่าสักวันหนึ่ง จะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาพร้อมกับพลังแห่งธรรมชาติ ฝนเงยหน้ามองยายด้วยความตกตะลึง ยายรู้ยังไงครับ ยายสายทองยิ้ม เรื่องเล่าขานของหมู่ บ้านเราสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เล่าถึงเด็กที่สามารถควบคุมดินน้ำลมไฟ เด็กที่จะนำความสมดุลมาสู่ธรรมชาติ แต่ก็อาจจะนำมาซึ่งความหายนะได้เช่นกัน ถ้าไม่รู้จักควบคุมพลังของตัวเอง ฝนอ้าปากค้าง แล้วผมผมต้องทำยังไงครับ ยายสายทองจับมือฝนไว้แน่น หนูต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างอย่างกลมกลืนยายลุกขึ้น เดินไปหยิบหีบไม้เก่าๆ ใบหนึ่งจากใต้ถุนบ้าน เปิดหีบออกภายในบรรจุหนังสือเก่าแก่หลายเล่ม ฝนไม่เคยเห็นหนังสือแบบนี้มาก่อนตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีทอง บนกระดาษที่ดูเหมือนทำจากเปลือกไม้หนังสือเหล่านี้เป็นบันทึกของบรรพบุรุษของเรา พวกเขาเป็นผู้ที่มีพลังเหมือนหนู พวกเขาบันทึกวิธีการควบคุมพลัง การใช้พลังเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และข้อควรระวังต่างๆไว้ยายยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ฝน เริ่มจากเล่มนี้ก่อน มันจะสอนให้หนูรู้จักลม เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของลม และควบคุมทิศทางของลม ฝนรับหนังสือมาด้วยมือที่สั่นเทา เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนเข้าใจเขาไม่คิดเลยว่าจะมีใครสามารถสอนเขาได้ ขอบคุณครับยาย ขอบคุณมากครับ ยายสายทองยิ้ม ไม่ต้องขอบคุณยายหรอกหนูขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะมาขอความช่วยเหลือ และขอบคุณธรรมชาติที่เลือกหนูให้เป็นผู้พิทักษ์ ยายสายทองเริ่มสอนฝนฝน ตั้งแต่พื้นฐานเริ่มจากการทำสมาธิ ฝึกหายใจควบคุมอารมณ์ ยายสอนให้ฝนรู้จักธรรมชาติ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศฟังเสียงของสัตว์ป่า และเคารพทุกชีวิต ยายบอกว่าพลังของฝนไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ที่เขาต้องแบกรับไว้ด้วยความระระวังและเมตตาการฝึกฝนเริ่มต้นขึ้นแล้ว และฝนรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโต เพื่อที่จะเป็นผู้ควบคุมสภาพอากาศที่ดี และเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของธรรมชาติ ฝึกฝนและเรียนรู้ ฝนลืมตาขึ้นมาในเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างเข้ามาทักทาย แต่ในใจของเธอกลับเต็มด้วยความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนพลังของตนเองเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์พายุฝนครั้งใหญ่ที่เกือบทำลายหมู่บ้าน คุณยายได้ตกลงที่จะเป็นผู้ฝึกสอนให้กับเธออย่างเต็มตัว การฝึกฝนในวันนี้เริ่มควบคุมหยาดฝนเล็กๆ ที่โปรยปรายลงมาจากฟ้า คุณยายบอกว่าการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ จะช่วยให้ฝนเข้าใจถึงแก่นแท้ของพลัง และสามารถควบคุมมันได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ฝนหลับตาลงและจินตนาการถึงหยาดฝน แต่ละหยดที่ลอยคว้างอยู่บนท้องฟ้า เธอพยายามที่จะดึงพวกมันลงมาอย่างช้าๆ ควบคุมทิศทางและความเร็วของพวก พวกมันให้เป็นไปตามที่ใจต้องการ แรกแรกก็เป็นไปอย่างทุลักหยาดฝนบางหยดก็หายไปกลางอากาศ บางหยดก็ตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง แต่ฝนก็ไม่ยอมแพ้ เธอยังคงฝึกฝนต่อไปอะเลาะโดยมีคุณยายคอยให้กำลังใจและชี้แนะอยู่ข้างๆค่อยๆ ทำค่อยๆ ควบคุมลมหายใจคุณยายกล่าว จงเป็นหนึ่งเดียวกับสายฝน แล้วเธอจะสามารถควบคุมมันได้อย่างใจนึก ฝนสูดหายใจเข้าลึกๆ และพยายามที่จะเชื่อมใจของตนเองเข้ากับสายฝน เธอนึกภาพตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของน้ำ และค่อยๆ ปล่อยพลังออกมาอย่างนุ่มนวล คราวนี้หยาดฝนเริ่มเคลื่อนไหวตามที่เธอต้องการ พวกมันร่ายรำอยู่กลางอากาศอย่างสวยงามหมุนนวลเป็นเกลียวคลื่น และค่อยๆ ตกลงสู่พื้นดินอย่างอ่อนโยน ฝนยิ้มออกมาด้วยความภาคภูมิใจ เธอเริ่มเข้าใจว่าการควบคุมพลังไม่ใช่แค่การสั่งให้มันทำตาม แต่เป็นการความเข้าใจถึงธรรมชาติของมัน และทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน เมื่อการควบคุมหยาดฝนเริ่มคล่องแคล่วขึ้น คุณยายก็เริ่มให้ฝนฝึกฝนกับสภาพอากาศที่ซับซ้อนมากขึ้น วันนี้เป็นการฝึกฝนกลางสายลมเบาๆที่พัดผ่านทุ่งหญ้า คุณยายอธิบายว่าสายลมเป็นพลังที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลต่อทุกสิ่งรอบตัว มันสามารถนำพาความชุ่มชื้นมาสู่พืชผัก หรือพัดพาความแห้งแล้งมาสู่ผืนดิน ดังนั้นการควบคุมสายลมจึงต้องทำด้วยความระมัดระวัง ฝนยืนอยู่กลางทุ่งหญ้า หลับตาลง และจินตนาการถึงสายลมที่พัดร่างกาย เธอพยายามที่จะสัมผัสถึงความรู้สึกของลมที่ปะทะผิว และค่อยๆ ปล่อยพลังออกมาเพื่อสร้างกระแสเล็กๆ ในตอนแรก สายลมที่ฝนสร้างขึ้นนั้นอ่อนแอมาก แฮ่แทบจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดเลย คุณยายจึงแนะนำให้ฝนสังเกตต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่รอบตัว สังเกตการเคลื่อนไหวของพวกมันเมื่อมีลมพัดผ่าน และพยายามที่จะเลียนแบบความรู้สึกนั้น ฝนทำตามคำแนะนำของคุณยาย เธอที่จ้องมองใบหญ้าที่ไหวเอ็นไปตามลม และพยายามที่จะจินตนาการถึงตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้เหล่านั้น เธอรู้สึกถึงความอ่อนโยน ความยืดหยุ่น และความสามารถในการโปรของพวกมัน และค่อยๆ ปล่อยพลังออกมาอย่างช้าๆ คราวนี้สายลมที่ฝนสร้างขึ้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้น มันพัดผ่านทุ่งหญ้าอย่างอ่อนโยน ทำให้ต้นหญ้าไหวเอ็นไปมาอย่างสวยงาม ฝนรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอ รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัว เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าพลังของเธอไม่ใช่แค่เครื่องมือในการควบคุมสภาพอากาศ แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเธอเข้ากับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ หลังจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง ฝนได้เรียนรู้ถึงผลกระทบของพลังที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม คุณยายได้พาเธอไปดูไร่นาที่แห้งแล้งเพราะขาดน้ำ และป่าไม้ที่ถูกทำลายเพราะพายุฝนที่รุนแรง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ฝนตระหนักถึงความสำคัญของความสมดุลในการใช้พลัง เธอเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นเธอจึงต้องใช้พลังของตนเองด้วยความระมัดระวังและมีความรับผิดชอบ คุณยายยังได้สอนให้ฝนรู้จักสังเกตสัญญาณของธรรมชาติ การอ่านสภาพอากาศ และการคาดการณ์ถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเหล่านี้ เป็นทักษะที่สำคัญในการรักษาสมดุลของธรรมชาติ และป้องกันไม่ให้เกิดพิบัติ คุณยายเน้นย้ำเสมอว่าพลังของฝนเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ฝนต้องใช้พลังของตนเอง เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ปกป้องสิ่งแวดล้อม และรักษาสมดุลของธรรมชาติ ไม่ใช่เพื่อความต้องการส่วนตัวของตนเอง ฝนรับฟังคำสอนของคุณยายด้วยความตั้งใจ เธอสัญญาว่าจะใช้พลังของตนเอง ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และจะไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน เพราะพลังของเธออีกต่อไป เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และเธอจะต้องเรียนรู้อีกมากมาย แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และจะทำทุกวิถีทางเพื่อควบคุมสภาพอากาศที่ดี และเป็นผู้รักษาสมดุลของธรรมชาติ ภัยพิบัติที่คืบคลาน ภัยแล้งคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบแผ่ขยายความแห้งแล้งไปทั่วผืนดินที่เคยเขียวชอุ่ม หมู่บ้านข้างเคียงของฝนกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ แม่น้ำลำคลองเหือดแห้ง พืชผลทางการเกษตรยืนต้นตายอย่างน่าเวทนา ชาวบ้านต่างพานอพยพเพื่อหาแหล่งน้ำใหม่ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังคงปักหลักอยู่ที่เดิมด้วยความหวังลงลมแล้งๆ ว่าฝนจะตกลงมาในไม่ช้า ฝนรับรู้ถึงความทุกข์ยากของบ้าน เขาสัมผัสได้ถึงความร้อนระอุที่แผ่กระจายไปทั่วอากาศ และความกระหายน้ำที่กัดกินหัวใจของผู้คน และความสิ้นหวังที่ปกคลุมไปทั่วผืนดิน เขาไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ฝนรู้ดีว่าเขามีพลังพิเศษ พลังที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ในพื้นที่เล็กๆ พลังที่อาจจะช่วยชีวิตผู้คนเหล่านั้นได้ แต่การใช้พลังก็มีความเสี่ยง เขายังไม่เคยใช้พลังในวงกว้างขนาดนี้มาก่อน และไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ถ้าหากผิดพลาด อาจจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่าเดิมได้ แต่เมื่อเห็นภาพชาวบ้านที่กำลังอดอยากและสิ้นหวัง ฝนก็ตัดสินใจที่จะเสี่ยงเขาไม่อาจปล่อยให้พวกเขาต้องเผชิญกับความตายได้ ฝนเริ่มฝึกฝนการควบพลังของตนเองอย่างหนัก เขาพยายามรวบรวมพลังงานจากธรรมชาติรอบตัว ดึงเอาความชื้นในอากาศมารวมกัน และสร้างเมฆฝนเล็กๆ เหนือศีรษะของเขาแรกๆ มันเป็นเพียงละอองฝนเล็กน้อย แต่เมื่อฝึกฝนไปเรื่อย เมฆฝนก็เริ่มใหญ่ขึ้นและหนาแน่นขึ้น ฝนเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขารู้ว่าทุกหยาดฝนที่เขาสร้างขึ้นมา จะช่วยต่อชีวิตให้กับผู้คนเหล่านั้นได้ เขาฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินและในที่สุด เขาก็สามารถสร้างเมฆฝนขนาดใหญ่ที่พร้อมจะโปรยปลายสายฝนลงมาได้แล้ว ในคืนนั้น ฝนตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านที่กำลังประสบภัยแล้ง เขาเดินเท้าเปล่าไปตามถนนที่แห้ง แห้งแล้งแสงสาดส่องลงมาบนผืนดินที่แตกระแหง ฝนรู้สึกถึงพลังงานที่สั่นสะเทือนอยู่ในอากาศ มันเป็นพลังงานแห่งความสิ้นหวังและความทุกข์ทรมาน เขาพยายามควบคุมพลังของตนเองให้คงที่ และมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทาง เมื่อเขามาถึงหมู่บ้าน เขาพบว่ามันเงียบสงัดและว่างเปล่า ผู้คนส่วนใหญ่พยพออกไปแล้ว เหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่ทรุดโทรม ฝนเดินเข้าไปในหมู่บ้าน และเริ่มร่ายมนต์ เขาหลับตาลงและรวบรวมพลังงานทั้งหมด ที่มีเขาสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับธรรมชาติ เขาเป็นส่วนหนึ่งของสองแสงแดดและสายฝน เขาปล่อยให้พลังงานไหลผ่านร่างกายของเขา และส่งต่อไปยังเมฆฝนที่ลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน เมฆฝนเริ่มเคลื่อนตัว และค่อยๆปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน จากนั้นสายฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาอย่างช้าๆในตอนแรก มันเป็นเพียงละอองฝนเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป สายฝนก็เริ่มหนาเม็ดขึ้น ผู้คนที่ยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างพากันออกมาจากบ้านเรือน พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า และปล่อยให้สายฝนชะล้างความทุกข์ทรมานออกจากร่างกาย น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้มของพวกเขา พวกเขารู้ว่าความหวังได้กลับคืนมาแล้ว ช่วยเหลือและเสียสละ หมู่บ้านตะวันรอนตั้งอยู่บนเนินเขาสูงแห้งแล้ง จนดินแตกระแหงมานานๆหลายปีพืชผลเหี่ยวเฉาผู้คนอดอยาก เด็กชายชื่อสายฟ้ามีพลังพิเศษ เขาสามารถคุมสภาพอากาศในบริเวณเล็กๆได้ สายฟ้ารู้สึกหดหู่ที่เห็นผู้คนในหมู่บ้านต้องทนทุกข์ทรมาน เขาตัดสินใจที่จะใช้พลังของตนเองเพื่อช่วยเหลือพวกเขา แม้จะรู้ดีว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง สายฟ้าเริ่มฝึกฝนการควบคุมสภาพอากาศอย่างหนัก เขาใช้เวลาหลายวันในการทำความเข้าใจกระแสแหลมเมฆและความชื้นในอากาศ เขาเรียนรู้ที่จะรวบรวมพลังงานจากธรรมชาติรอบตัว และถ่ายทอดมันออกมาเป็นสายฝนเล็กๆ แรกๆฝนที่สายฟ้าเรียกมาได้ก็เป็นเพียงละอองเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่สามารถดับกระหายให้ใครได้ แต่สายฟ้าก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงฝึกฝนไปอย่างไม่ย่อท้อ เขาเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถนำฝนมาสู่หมู่บ้านได้ วันเวลาผ่านไป สายฟ้าเริ่มควบคุมพลังได้ดีขึ้น เขาสามารถเรียกฝนให้ตกลงมาได้นานขึ้น และในปริมาณที่มากขึ้น แม้กระนั้นก็ยังไม่เพียงพอที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งของหมู่บ้านได้ สายฟ้ารู้ว่าเขาต้องทำอะไรที่มากกว่านี้ เขาต้องรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี และสร้างฝนที่ใหญ่พอที่จะชุบชีวิตให้แก่ผืนดินที่แห้งแล้ง สายฟ้ารวบรวมสมาธิ เขาสูดลมหายใจลึกๆ และหลับตาลงเขาจินตนาการถึงสายฝนที่โปรยปรายลงมาบนผืนดิน จินตนาการถึงความชุ่มชื้นที่ซึมซาบลงไปในทุกอณู เขารู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา พลังงานที่พร้อมจะถูกปลดออกมาทันใดนั้นเอง สายฟ้าก็เปิดเปลือกตาขึ้น แววตาของเขาเปล่งประกายเจิดจ้า เขายกมือขึ้นเหนือศีรษะ และเปล่งเสียงออกมาด้วยพลังทั้งหมดที่มีจงบังเกิดฝน ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม เมฆดำทะมึนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมหมู่บ้าน ลมพัดกระโชกแรง เสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นหวั่นไหว และแล้วสายฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาทีละหยาดสองหยาด จนไกลหาฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วง ผู้คนในหมู่บ้านต่างกันออกมาจากบ้านเรือน และชื่นชมสายฝนที่พวกเขาเฝ้ารอคอยมานาน สายฝนชะล้างฝุ่นละอองและความแห้งแล้งออกไปจากผืนดิน พืชผลที่เหี่ยวเฉากลับฟื้นคืนชีพ ต้นไม้กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งผู้คนต่างร้องด้วยความยินดี พวกเขารู้สึกขอบคุณสายฟ้าที่นำฝนมาสู่หมู่บ้าน แต่การเรียกฝนครั้งครั้งใหญ่ครั้งนี้ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่ว สายฟ้ารู้สึกอ่อนแรงอย่างมาก พลังของเขาค่อยเหือดไปแห้งทีละน้อย เขาทรุดตัวลงกับพื้นหมดสติไป เมื่อสายฟ้าฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในบ้านของเขา แม่ของเขานั่งอยู่ข้างๆคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิด สายฟ้ารู้สึกว่าพลังเขาได้หายไปเกือบหมด เขาสามารถควบคุมสภาพอากาศได้น้อยลงมาก แต่เขาก็ไม่เสียใจ เขาได้ช่วยเหลือหมู่บ้านของเขาไว้แล้ว สายฟ้าได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ เขาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้นั้นเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง แต่ก็ต้องรู้จักประมาณตนเองด้วย เขาได้เรียนรู้ว่าการเสียสละนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ต้องทำอย่างมีสติ แม้ว่าสายฟ้าจะสูญเสียพลังไปบ้าง แต่เขาก็ได้รับสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น เขาได้รับความรักความเคารพ และความขอบคุณจากผู้คนในหมู่บ้านเขาได้รับรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมสภาพอากาศ แต่อยู่ที่ความเมตตาและความเสียสละที่มีอยู่ในหัวใจ